SUPERCHART อันดับที่ สิบ เตรียมพับกบ ลำยอง หนองหินห่าว
เตรียมพับกบ
เตรียมพับกบซิงเกิลล่าสุดจากหมอลำซิ่งโคโยตี้ลำยองหนองหินห่าวที่รอบนี้เบรกเรื่องผัวผัวเมียเมีย
พบกับ ความโชคดี นับจากวันนี
มาร้องสนุกส้นุกฟังง่ายๆ
ขอให้มี
ร้องตามได้
แต่ความร่ำร
สบายอารมณ์บ้างปรากฏว่าโดนใจแฟนๆ
วย
เอาเรื่องเลยทีเดียวซิงเกิลนี้ได้อาจารย์บอยเขมราชแต่ง
ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาอย่าได้เจ็บได้ป่วย
และได้อาจารย์สวัสดิ์สารคามเรียบเรียง ตอนนี้ทยอยติดชาร์ตอันดับต้นๆทั่วประเทศแล้ว
ให้หล่อให้สวย ถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ
อย่างที่สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตอันดับที่
เตรียมพับกบ
สิบเรียบร้อยค่ะ
พบกับ ความสม
สวัสดีค่ะลำยองหนองหินห่าวค่ะนะคะ ดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ผลงานเพลงเตรียมพับกบซิงเกิลใหม่ล่าสุดของลำยองหนองหินห่าวติดชาร์ตสิบ อันดับของลูกทุ่งรักไทยขึ้น เก้าสิบ นะคะลำยองต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางแฟนเพลงแฟนคลับแฟนรายการของลูกทุ่งรักไทยขึ้น เก้าสิบ ทุกๆคนนะคะ ที่ได้โทรเข้าไปขอเพลงหรือได้ส่ง inbox ไปขอเพลงเตรียมพับกบของลำยองหนองหินห่าวนะคะ และที่สำคัญขอบพระคุณทางบริษัทแกรมมี่โกลด์ อาจารย์สวัสดิ์สารคามและอาจารย์บอยเขมราชนะคะ ที่ได้เตรียมผลงานเพลงดีๆให้กับลำยองร้องนะคะลำยองก็ขอฝากผลงานเพลงเตรียมพับกบนะคะ ฝากให้พี่น้องเข้าไปชมได้ทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official ค่ะ หรือจะโทรเข้าไปขอเพลง หรือจะ inbox เข้าไปขอเพลง กับพี่ๆดีเจจากคลื่นลูกทุ่งรักไทยคลื่น เก้าสิบ ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย